สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้า แท่นตัดไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ BOSCH นะครับผมจะเป็นรุ่น GCO นะครับ 220 นะครับนี่ตัวนี้เลย ก็ ตัวนี้ผลิตที่จีนนะครับผมแต่ว่า แบบ ผมไม่แน่ใจว่าแบบมาจากประเทศอะไรนะ แต่ว่าผลิตที่จีน ไปเรามาทำการแกะกล่องกัน ก็สเปคของเขานะครับก็คือ 2,200 วัตต์นะครับ ก็ รอบอยู่ที่ 3,800 รอบ นี่ครับใบตัดขนาด 14 เฮ้ย14 นิ้วนะครับผมไปเราทำการแกะกล่องกัน นี่ผมก็สั่งมาเมื่อวานนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำการเปิดกล่องเทสเลย นี่เราก็มาทำการ แกะกล่องกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็น แท่นตัดตัวแรกของผมนะ ก็จะซื้อหลายรอบแล้วก็ไม่ได้ซื้อสักทีนะครับผม ก็วันนี้ได้ทำการ สั่งมาตัวหนึ่งนะครับผมก็เป็นคลิป แรกและก็เปิดกล่องแรกของผม เพราะว่าเป็นแท่นตัดตัวแรกของผมนะครับตอนแรกก็ ดูมาหลายยี่ห้อเหมือนกัน นี่ก็เศษกระดาษ เปิดมาแล้วก็จะเจอนี่นะครับผมนี่ ผมสั่งจากโฮมโปรนะ ยกขึ้นได้เลยปะ ขึ้น ไปกองไหม ขออภัยนะครับผมใช้เท้าหน่อย ในกล่องเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหมดแล้วจะมีแค่นี้แหละ คู่มือก็อยู่นี่นะครับนี่คู่มือ เดี๋ยว เรามาดูตัวอันนี้กัน ตัวเครื่องกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องของเขานะครับของ ยี่ห้อ BOSCH ตัวนี้ผมได้มาในราคา 3,990 จากโฮมโปรนะครับผมแล้วก็ใช้ ส่งภายในวันนะครับเสีย200 บาท <laughs> ก็อยากได้ไวๆครับ นี่ โอ้ย ลักษณะใบก็ ชอบเลย นี่นะครับสวิตช์เขา แล้วก็ล็อก ผมชอบอย่างหนึ่งนะตอนแรกผมไปดูรีวิวมาผมโคตรชอบเลยผมชอบตรงเนี้ย เราสามารถใช้ สี่แฉกนะครับในการไขเสร็จแล้วเราก็ เปิดเปลี่ยนแปรงฐานได้เลย ชอบตรงนี้มาก ตอนนี้ก็จะเป็นตัวล็อกใบนะที่ผมดูรีวิวมา เขาก็จะมียาไอ หุ้มพลาสติกมานะครับเนี่ย เป็นพลาสติกเลยนะตอนแรกผมนึกว่ายาง ที่ดูในรีวิวตอนแรกผมนึกว่ายางนั่นแหละเห็นไหม นี่เป็นพลาสติกเลย ก็โอเคนะ ใส่นี้แล้วก็สามารถเปลี่ยนใบได้เลย สวิตช์แล้วก็สปริงนี่เขาจะไม่เหมือน ค่ายอื่นนะ ค่อนข้าง ดิดกลับแรงเหมือนกันนะ ดิดกลับแรงมากนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกใบ ก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน เป็นหุ้มพลาสติก สายนี่ไม่ถึง3 เมตรนะรู้สึกที่ผม ไปดูรีวิวมารู้สึกจะประมาณ2 เมตรกว่า แล้วก็ชอบนี่ผมชอบอย่างหนึ่ง เดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยวผมจะลองอันนั้นให้ดู นี่มีบางใบด้วย ชุบ นี่นะครับผมเขาก็แถมใบ BOSCH มาให้ใบหนึ่งนะ ผมไปดูใบมาก็ราคา อยู่ประมาณ170มั้งใบ BOSCH อ่ะ นี่นะครับ แจ่ม ก็ตัวนี้ก็ชอบอย่างหนึ่งนะ มันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยหกเหลี่ยมนะครับนี่ ใช้หกเหลี่ยม เราปรับองศาเราก็ใช้หกเหลี่ยมได้นะครับนี่ ซึ่งหกเหลี่ยมเขาจะอยู่นี่นะครับนี่ โหอย่างชอบอ่ะ คือหกเหลี่ยมตัวเดียวก็คือขันได้หมดเลย นี่นะครับ ตัวนี้ปรับได้แค่ นี่นะครับ ปรับได้ทางเดียวนะ45 องศา ของอันนี้พวกนี้ก็ไม่รู้ว่ามัน ประมาณไหนอะไรยังไงน่าจะขยับมาได้มั้ง ผมก็ไม่ชัวร์นะครับผมก็ เป็นแท่นตัดตัวแรกของผม ชึบ ตัวฐานก็ ค่อนข้างแน่นเลยนะค่อนข้างบึกบึนเลย เป็นพลาสติกเหรอ เหมือนพลาสติกเลยอะ ไม่ใช่ เป็นเหล็กนะครับค่อนข้างแข็งเลยนะของ BOSCH ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง BOSCH ตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าเวลาบิดก็น่าจะได้แหละผมส่วนตัวผมโอเคอยู่ ได้อยู่ เห็นเวลาเรายังแบบ ก็สไลด์ได้นะครับเรา อยากได้ องศาไหนก็ล็อก ค่อยหมุนอีกทีหนึ่ง ก็โอเคนะเดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊ก แล้วลองกดให้ดูดีกว่า ก็เป็นตัวแรกนะ เนื้องานสวยมาก ย้ำนะครับว่าตัวนี้ผมได้มาราคา 3,990 นะครับ ซื้อจากโฮมโปรนะครับ ได้ตามนี้เลยนะ ให้ดูเนื้องานแบบชัดๆเลยนะครับ ก็จะมีแถมหกเหลี่ยมแล้วก็เก็บหกเหลี่ยมไปก่อน นี่นะครับ เก็บหกเหลี่ยม เดี๋ยวเราจะมาลองตัดเหล็กให้ดูด้วยนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่คลิปนี้ คลิปนี้มันยาวละ <laughs> นี่นะครับให้ดูก่อน นี่อันนี้ก็จะเป็นสเปคมอเตอร์นะ เท่าไหร่อะ3,000 3,000 เฮ้ย2,300 วัตต์นะครับ แล้วก็รอบอยู่ที่ 3,800 รอบนะครับ ก็เป็นใบ14 นิ้วนะ เนื้องานก็โอเคนะ โอเคมากเลย ชอบตรงเนี้ยแหละ ไอตัวแปรงถ่านเนี่ยแหละ เปลี่ยนง่ายดี ปกติถ้าเป็นรุ่นแบบบางรุ่นเขาจะเป็นอะไรนะกลมๆมาอีกที แล้วก็ไขควงแบนขัน อันนี้ สามารถขันตรงนี้ได้เลย นี่ ชอบชอบชอบ ดูดิมอเตอร์ข้างในแบบ สวยมากเลยนะ แต่สปริงเขาแปลกนะ แปลกกับแบบค่ายอื่นๆมากเลย สปริงเข้ามาอย่างนี้ โอเคนะนั่งเนื้องานก็จะประมาณนี้นะ ก็ไม่มีกาวนะครับปลั๊กตัวนี้ไม่มีกาว ประมาณนี้นะครับผมแท่นตัด